วันนี้ผมมากับมือปืนคู่ใจนะฮะมาขับรถผม <laughs> คุณวดีไม่ว่าง ดูก๋วยเตี๋ยวไก่ร้านนี้ มันรสชาติน้ำมันเข้มข้นมากๆ ใส่แค่น้ำส้มก็พริกคืออยู่เลย สดให้ดู โอ้ สดทุกตำ เป็นบะหมี่ที่ฟินจริงๆ วันนี้ซื้อกลับด้วย มา ลุยครับ เลือดเลือดเลือด ลุยครับ และนี่นะฮะ คือบริเวณเอ็นเลยนะฮะ ตรงเอ็นแบบเอ็นตรงข้อไก่อะอย่างนี้เลยมา ไอ้ชอบกรุบๆนะ ลุยฮะ กรุบมาก ทิวสนก๋วยเตี๋ยวไก่บะหมี่ทำเอง มารอบที่3แล้ว ชอบมาก ปีนี้ต้องมาสัก4 รอบ อร่อยจริงๆบะหมี่คือกรึบมาก เดี๋ยวมาดูกันเด็ดเด็ด มาทีไรก็บะหมี่4 ก้อนตลอด วันนี้ซื้อบะหมี่กลับด้วยนะฮะ เด็ดจริงอ่ะ ร้านนี้พูดเลย เครื่องครบมาก ตอนนี้เขาปิด5 โมงเย็นนะ เมื่อก่อนปิด4นี่ปิด5 โมงแล้ว ลงเลยป๊อกเข้าไป กรึบ นี่ฮะ น้ำลงไป4 ก้อนจะชามโตๆแบบนี้นะ ฟินสุดๆ มาเลยครับ กินร้านนี้ปรุงง่ายมากครับ น้ำส้มแล้วก็พริกเลย น้ำส้มช้อนนึงลงไปแบบนี้นะฮะ นี่ แล้วก็พริก เวลากินใส่ไปเยอะๆอย่างนี้หนักๆไปพร้อมลุยแล้วครับผมมากับมือปืนคู่ใจนะฮะมาขับรถผม <laughs> คุณวดีไม่ว่าง ดูก๋วยเตี๋ยวไก่ร้านนี้ มันรสชาติน้ำมันเข้มข้นมากๆ ใส่แค่น้ำส้มก็พริกคืออยู่เลย สดให้ดู โอ้ เป็นบะหมี่ที่ฝันถึงแทบทุกคืนเนี่ย แล้วเส้นเขานะครับ เกือบสุดๆ นี่ มาฮะ ลุยครับ สุดมาก ตอนนี้เครื่องครบจริงนะ มีทั้งไก่ฉีกมีทั้งเครื่องใน มีทั้งอะไรแบบ มาครบมากๆ นี่ หนังไก่ก็มา มาฮะ ลุยครับ ดีมาก โคตรฟินอ่ะ มาครับ ลุยฮะ สุดยอดต้องเบิ้ล2มาเรียบร้อยแล้วครับ ต้องเบิ้ลตลอดทุกครั้งสินา มาครับ ขอบคุณครับ เด็ดขาดนะฮะ
ต้นมาก
4 ก้อนเหมือนเดิม ร้านนี้เด็ดจริงๆ ขอให้มาลอง ใครมาลองแล้วก็มาลองซ้ำ เดี๋ยวคราวหน้ามาน่าจะมาลองแบบแห้งบ้างเขามีแบบแห้งด้วยใส่ซีอิ๊วดำแต่คราวนี้ติดใจมากขอลองแบบน้ำไปก่อน โอ้โห อร่อยไหมพี่ชอบไหม
มาครับ
อร่อยเนาะ ดูเส้นดูควันมาครับพอดีคำนะฮะ ลุยครับ กรุบมาก ถ้าชอบกรุบๆนะเวลาลวกบอกว่าขอกรุบๆลวกตั้งนานเส้นจะเด้งมากเลย นี่ลุยครับ ฟินมาก เหลือเส้นให้หมดเลย เส้นดีมากๆบะหมี่ดีๆเวลาเส้นมันกรึบๆอย่างนี้นะ ถูกปากมากเลย มาฮะลุยครับ เด็ดมากๆ อร่อยอ่ะ ลุยครับ อร่อยเลย บะหมี่กรึบๆนะครับลุยฮะ มา ลุยครับ กรุบมาก ไม่มาเล่นนะ ซื้อกลับไปด้วย ทำกับทำกินที่บ้านฟินมาก ครับสุดท้ายนะฮะหมดเกลี้ยงลุยครับ โคตรเดือด เนื้อไก่ที่สดนะครับมาอย่างนี้ก็เป็นตลอดสุดยอดมากครับเฉียบเด็ดจริง